วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันตามประสาแม่ๆลูกๆกันที่ KIDSLAND สาขารังสิตคลอง4ลำลูกกาค่ะ ที่นี่เป็นอาณาจักรสินค้าแม่และเด็กครบวงจร ที่มีของกินของใช้สำหรับแม่และเด็กให้เลือกเยอะมาก เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยครบจบในที่เดียวเลยค่ะ พอมาถึงเจ้าสองชูก็มุ่งตรงไปที่โซนของเล่นก่อนเลย ที่เนี่ยมีของเล่นส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กๆทุกช่วงวัยเลยค่ะ รับรองว่าถูกใจเด็กๆแน่นอน ดูสิคะแค่เริ่มต้นก็ได้ของเล่นติดไม้ติดมือกันคนละชิ้น2ชิ้นแล้วค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ขอมาตุนวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็ขนมของเด็กๆก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นโซนนมผง เปลนอนสำหรับเด็ก แล้วก็ผ้าอ้อมค่ะ มีให้เลือกหลายแบรนด์มาก แต่ถ้าเลือกไม่ถูกก็จะมีน้องๆพนักงานคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ หนังสือนิทานหรือว่าแฟลชการ์ดส่งเสริมพัฒนาการก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นเป้อุ้มเบาะรองหมอนรอง เสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารัก เก้าอี้หัดนั่ง คาร์ซีท รถเข็น มีให้เลือกเยอะไปหมดเลยค่ะ มีเด็กอยากได้รถเข็นใหม่ละหนึ่ง น้องๆพนักงานที่นี่จะช่วยให้ข้อมูลและแนะนำการใช้สินค้าได้ดีมากเลยค่ะ สงสัยเก้าอี้นั่งตัวนี้จะถูกใจชูโอ เดินมาทดลองนั่งเองเสร็จสรรพเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อที่ห้องน้ำยา หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด สบู่เด็ก น้ำยาล้างขวดนม ผลิตภัณฑ์ซักผ้าถนอมผ้าค่ะ ห้องนี้เด็กๆชอบมาก เพราะว่าได้เจอของเล่นถูกใจเลยค่ะ ที่นี่เรียกได้ว่าครบวงจรสำหรับแม่และเด็กจริงๆค่ะ KIDSLAND เขายังมีอีก2สาขาที่นครปฐมและกาญจนบุรีนะคะ ส่วนสาขานี้ก็เดินทางสะดวกที่จอดรถกว้างขวาง ใครสะดวกที่ไหนก็ตามไปช็อปได้เลยนะ